เขาคนนี้คือคนที่สตีฟโรเจอร์ยอมรับให้เป็นกัปตันอเมริกาคนใหม่ของเมืองนี้ ชื่อเก่าของเขาคือฟอลคอน แต่ตอนนี้เขาเป็นกัปตันอเมริกาแล้ว ว้าวเครื่องร่อนดูคุ้นๆนะ <laughs> มีจรวดด้วยจริงๆไม่ได้เป็นอย่างนี้เนี่ยช่างมาเถอะโอ้ ดื่ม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  โอ้ยตายเลย ผมฟอลคอน หรือในนามกัปตันอเมริกาคนใหม่ คนที่จะมาดูแลเมืองแห่งนี้ แทนสตีฟโรเจอร์สหายรักผมเองในช่วงที่เมืองมีปัญหาหรือภัยคุกคาม ผมนี่แหละจะเป็นคนจัดการมันเอง ฮะในนามกัปตันอเมริกาวู้ ถ้าบินมันจะคุ้นๆหน่อยแต่ช่างมันเถอะนะด้วยความสามารถเก่าของผมที่ผมมีปีกในการทะเยอทะยานฟ้า ไม่ว่าการต่อสู้จะบนฟ้าหรือบนบกหรือในน้ำไม่ไหว ผมก็สู้ได้ เอาละเบรกก่อน แถวไหนมันจะมีภัยร้ายแรงไหมนะ อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเกือบไป โอ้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 มีเหตุด่วนเหตุร้ายอย่างนั้นเหรอ มาเวลาแบบเหมาะเจาะจริงๆมาโอ้ยเลย มึงจะเลยตลอดไม่ได้นะ นี่สินะลังโจรร้ายลังไอ้โจรเนี่ย ฮะอ๋อเช็คก่อน กูใช้อะไรได้บ้าง <laughs> นี่ไงแค่นี้ คิดว่ากูทำได้แค่นี้นะถึงพลังมันจะคุ้นๆแต่ช่างมันเถอะ มันไม่โดนเลยวะ อะไร มา ชาร์จ เฮ้ย แกมันแน่มากเลยนะอุ๊ยเดี๋ยว บิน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  แน่จริงๆเอาไฟไปแดก <laughs> พอคอนใช้ไฟด้วยนะ เร็วเกินเร็วเกินโอ้กูไม่อยู่ เอาไฟไปแดกไฟไปแดก burn ไปพี่ burn ไปมึงไง ฉันวิธีจัดการของฉันน่ะมันคนละแบบกับกัปตันหรอกนะกัปตันคนก่อนน่ะกับกัปตันคนนี้เนี่ยมันต่างกันเอาไป <laughs> burn ไปไม่ burn ไปซะมึงไงนี่กูยังมีปืนกลอีก <laughs> มีทุกอย่างโอ้โหยังไม่โดนเลยวะ ต้องเล็งด้วยเถอะ เรียบร้อยสินะเฮ้ยยังเหลืออีกเหรอ บ้าจริงจ้ะอยู่ไหนกันนะ เดี๋ยวมันบินยากเหลือเกินจ๊ะเอ๋ ไหนวะ เฮ้ยอยู่นี่ ขึ้นก่อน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  มันยากมันยากมันยาก งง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 มันยิงไม่โดน มันยิงไม่โดน ทำไมมันยิงไม่โดน อ๋อมันเป้า <laughs> มันหลายเป้าโอ้โหใช้เป้าผิดว่ะมันมีเป้าสไปเดอร์แมนด้วยนี่หว่าชิบหายแล้ว เอา เบิร์นวีเบิร์นแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย แค่นี้ก็เรียบร้อยสินะเอายังเหลือตัวนี่ ปั๊บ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  เรียบร้อย ยัง อยู่อีกเหรอยังอยู่อีกเหรอยังใช่ไหม อ่ะ โอ้เดี๋ยว เอานี่ไปอันนี้ไปอันนี้ไปแล้วกันอันนี้ไปเอานี่ไปเอานี่ไป <laughs> เอานี่ไป แค่นี้โลกก็สงบสุขอีกแล้วฮะ <laughs> ไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้หรอกนะ โลกนี้มันช่างสงบสุขจริงๆว่าแต่การที่ฉันดำรงตำแหน่งกัปตันอเมริกาจะมีคนรู้หรือเปล่านะคุณครับคุณพอจะรู้จักไหมผมเป็นใครคุณพอทราบชื่อหรือเปล่าฮะ
เฮ้ยหนูหลบไป
เอ้ยคุณไม่รู้จักผมอย่างนั้นเหรอผมเป็นกัปตันอเมริกาคนใหม่นะ
เฮ้ยดูนี่สิลิเกที่ไหนมาเล่นว่าแต่งตัวฮาอะไรของมันวะ มึงบ้าหรือมึงเมากาวเนี่ย
ลุงครับ เฮ้ย ลุงตกใจทำไมครับเนี่ย
เอ้า ผมเป็นกัปตันอเมริกาคนใหม่ลุงจะให้เกียรติผมหน่อยสิครับลุง
เอ้ยโอ้โหให้ฟักด้วย ลุงมึงพูดเองนะมึงพูดเองนะ
กูกัปตันอเมริกากูก็ซัดหน้าคนได้
ชิดชิดเดี๋ยว กูเหยียบไข่ซ้ำด้วยไงล่ะไงล่ะ ไอ้พวกนี้มันดูถูกฉันจริงเลยคุณผู้หญิงครับ
ไม่ใช่อะไรกูจะขอยืมรถ <laughs> โอ้แล้วปีกทับด้วย
เงี้ยโทษทีนะพอดีแบบว่าต้องพักปีกใช้แบตเยอะไปหน่อยใช้แบตด้วยนะปีก แล้วปีกโผล่โอ้โหเอาว่ะ เมืองนี้มันสงบสุขเป็นบ้าเลย ไม่มีอะไรทำแล้วสิในเมื่อฉันปกป้องโลกจนแบบว่าสงบสุขแล้วล่ะนะงั้นก็ขอ เล่นอะไรฆ่าเวลาหน่อยแล้วกัน <laughs> แต่จะได้มีอะไรให้เล่นบ้าง
เออ
มีหลายฟังก์ชันดีเหมือนกันในปีกของฉันเนี่ยใครบีบแต่ใครบีบแต่บีบแต่ทำไม เดี๋ยว บีบแต่ทำไม <laughs> บีบแต่ทำไมโอ้ขับรถเกินกว่าเหตุขับรถเร็วเกิน ต้องโดนจัดการซะหน่อยสิ
อ้าวไอ้นี่หนีไอ้นี่หนี หนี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 ไปไหนหนีไปไหนโอ้ ว่างจัดแล้วครับตอนนี้ฟอลคอน <laughs> ในเมื่อฟอลคอนว่างก็เอาซะหน่อยนะ ตำรวจนี่ชอบเป็นปฏิปักษ์กับเราชอบขัดขวางงานเราตลอดเลยงั้นก็ เอาไปแดกเอาไปแดกเอาไปแดกมีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหมโอ้เครื่องบิน โอ้ทั้งเครื่องบินทั้งฮอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถือเป็นเป้าสนามอย่างดีเลยเป้าซ้อมเป้าซ้อมโอ้ ปัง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  มันต้องโดนบ้างแหละ มันต้องโดนบ้างแหละ โดนไหมต้องโดนแล้วจังหวะนี้ยิง เดี๋ยวจะหลบฉันพ้นได้ยังไง เอาเราไม่มีอะไรทำกูสอยเครื่องบินเล่นแล้ว <laughs> จังหวะนี้ โอ้ย ตรวจตาบ้านเมืองสบายใจดีจริงๆเลย เฮ้ย ทืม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  มันตัวอะไรนี่มันก็อดซิลล่าใช่ไหมมันมายังไงมึงหลงเรื่องหรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก็อดซิลล่ามึงยิงได้ด้วยเหรอ <laughs> เฮ้ย บ้าจริงเชียว ก็อดซิลล่ามึงยิงปืนได้ด้วยมึงบ้าเปล่านี่ทะลุตัวอีกโอ้ย บ้าแล้ว เขาเรียกหน่วยชิวทราบแล้วเปลี่ยนตอนนี้เราเจอโอ้เจอก็อดซิลล่าขนาดใหญ่ไม่รู้มาจากไหนบ้าจริงมันกำลังจะทำลายเมืองมันวิ่งติด <laughs> ในเมื่อเจอก็อดซิลล่าก็ต้องเจอกูหน่อยเอาดิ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 ยิงยิงกูยิงยิงเข้ามาดิเข้ามาดิบ้าจริงทำอะไรไม่ได้เลยถึกมากเลยเฮ้ย รู้หน่อยแล้วกันขอวิ่งหลบก่อนเฮ้ยโอ้ไม่ใช่วิ่งบินโอ้ยโอ้โห รุนแรงมากขนาดเราบินหนีแล้วเนี่ยเฮ้ยมันตามมามันตามมา บ้าเอ้ยต้องใช้อาวุธใหม่แล้ว มีอะไรไหมเนี่ยมีอะไรกูใช้อีกนี่เนี่ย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  นี่เนี่ยนี่เนี่ย เฮ้ยบ้าจริงมันหลบได้งั้นเหรอ เฮ้ย ไม่อยากจะเชื่อเลย อะ เรียบร้อยแล้ววะ <laughs> เอ้าเฮ้ยยังชิบหายแล้วอะ
Run.
เฮ้ยเดี๋ยว วิ่งเป็นนารูโตะเลยเดี๋ยว ตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวกันบิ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 น โอ้เดี๋ยวติด ช่วยด้วย บ้าเอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้ย ฉันคงต้อง ทำยังไงดี มันไม่เป็นไรเลยโอ้โหนี่ก็ยิงจนหมดเปลือกแล้ว นี่จะ เรียบร้อยป่ะ จะง่ายก็ง่ายเหลือเกิน เฮ้ยผมจัดการเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ไม่ต้องเรียกใครมาแล้วผมจัดการเองแล้วได้แล้ว นี่แหละฝีมือของผมเองไงล่ะต่อให้สัตว์ประหลาดจะตัวใหญ่แค่ไหนหรือมีพลังมากแค่ไหนก็คงสู้ผมไม่ได้แล้วเพราะผมคือกัปตันอเมริกาคนใหม่อวยตัวเองซะหน่อย
หมดหน้าที่แล้วไปก่อนละหนีตำรวจ หนีตำรวจ ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์ร้ายแค่ไหน ผมก็จะดูแลปกป้องเมืองแห่งนี้เองไม่ต้องห่วงไม่ว่าอะไรก็ตามผมก็จะช่วยเหลือ ต้นไม้ไม่อยู่ตรงนี้แต่เมื่อไหร่วะเนี่ย ไม่ว่าจะเหตุการณ์ร้ายแรงแค่ไหนผม กัปตันอเมริกาหรือฟอลคอน ก็จะจัดการและปกป้องเมืองแห่งนี้เองคำพูดนี้กูพูดไปกี่รอบแล้วเนี่ยปะโถ ไปแล้ว วู้